จบงานแล้วนะครับวันนี้ วิ่งงานซะแทบ หลับในเลย ง่วงมาก แต่ไม่เป็นไรนะครับ คืนสุดท้ายแล้ว ของอาทิตย์นี้นะครับ วันจันทร์ค่อยว่ากันใหม่ นี่แหละนะครับ ชีวิต คนขับรถบรรทุก นี่นะครับ คือลานจอดของเรานะครับผม รถก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ จะว่ารังรถก็ว่าได้นะครับ ดูสิครับ ไม่ค่อยเยอะจริงๆ นี่คืออีกมุมหนึ่งนะครับ ลืมตาแทบไม่ไหวแล้วครับเจ้านาย ปีนี้ขอโบนัสสัก8 เดือนครึ่งก็แล้วกัน เงินบวกอีก 30,000 พอ <laughs> ฝันเอานะครับผม ฝันเอา เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าออฟฟิศนะครับผม นี่คือลานจอดของเรานะครับ จะให้ดูทุกด้านเลยนะครับผม ลานจอดรถของเรานี่คือ ลังเลยครับลังรถครับ ลังรถ ไม่ใช่ธรรมดานะครับลังรถของเราเนี่ยนี่อีกซอยหนึ่งครับผม นี่นะครับคือความยาวความนี่ของรถ ความใหญ่ความยาวของลานจอดของเรานะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับหันหน้าหากันเลยนะครับ ยิ่งกว่าเบียร์ช้างครับผม อันนี้ฮีโน่ครับ ฮีโน่หันหน้าเข้าหากันเลยครับผม นี่แหละครับ บริษัทของเราก็ ระดับต้นๆของประเทศเลยนะครับผม ซึ่ง สามารถเรียกใช้บริการได้นะครับ เป็นบริษัทที่มีการ ให้บริการอย่าง มาตรฐานระดับสูงเลยนะครับ นี่นะครับหันหน้าเข้าหากันอีกซอยหนึ่งครับผม นี่นะครับ คือรถของบริษัทของเรานะครับ ซึ่งมีอยู่ 3-4 แห่งใหญ่ๆนะครับ คือตัวนี้คือใหญ่สุดเลยนะครับ รถเยอะที่สุดของลานจอดของเรานะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับผม นี่ครับผมนี่ ทุกด้านทุกมุมมีแต่รถทั้งนั้นเลย คือลังครับลังรถ นีโน่ นี่อีกด้านหนึ่งนะครับผม ด้านนี้คือรถหัวลากครับ รถพ่วงครับ แม่ลูกเลย ผมอีกคนหนึ่งก็เป็นสมาชิกของบริษัทเหมือนกันนะครับเป็นพนักงาน บริษัทอีกคนหนึ่งเหมือนกัน ที่มีความหล่อเหลือหลายหล่อล้นหล่อเหลือ เราให้ชมกันแค่นี้ก่อนนะครับผมจะถึงออฟฟิศใหญ่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะออฟฟิศ ใหญ่อยู่ที่บ้านโพนะครับ ชีวิต พนักงานบริษัท ก็อย่างนี้แหละครับ พนักงานขนส่ง อันนั้นก็เป็นโดมช่างนะครับผม โดมช่างของเราครับ นี่อีกด้านหนึ่ง นี่คือทางออกนะครับผม ทางออกนะมาแล้วนะครับทางออกทางเข้านะครับมาแล้วนะครับ มาแล้วอีกเจ้าหนึ่งมาแล้ว นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ SVL นี่เลยนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็ดูกันคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับผม ยังไงก็เป็นกำลังใจ กดแชร์กดไลค์กดหัวใจให้กันด้วยนะครับ กดกระดิ่ง กระดองกระเด้ง สวัสดีครับผมสวัสดีครับ